เพื่อนๆคะขอเชิญชมดอกซากุระ สีชมพูอ่อนสวยงามมากๆ สวยมากๆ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 เลย กำลังบานสะพรั่งนะคะ เป็นสีชมพูที่แบบ ดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ ตอนนี้เขาก็บานกัน จะหมดฤดูแล้วนะคะ นี่คือต้นของข้างบ้านเนาะ สีสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ ขอให้มีความสุขสดชื่น ที่ได้ชมดอกซากุระนะคะ จากนิวซีแลนด์นะคะ ก็วันนี้ มีเมฆมากแล้วก็มองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะมันจะครึ้มๆนะคะ ต้นไม่สูงมาก เราสามารถสัมผัสได้ค่ะ สวยไหม ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ Cherry Blossom Light Pink จะซูมให้ดูสวยๆ ทางนี้มันไม่ย้อน มันไม่ทาย้อนแสงเนาะ ก็จะเห็นชัดกว่าเนาะ Have a nice day ค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ พามาเมืองดอกซากุระ ประเทศนิวซีแลนด์ สวยๆ วันนี้ก็มาออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆก่อนไปทำงานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ